วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เช่นคู่ของบอยปกรณ์อ่าก็เราก็จะอ้างอิงไปว่าเราเคยไปเราเจอแม่เขามาก่อนก็คนเข้าใจว่าเสียเสียใจจริงอ่ะ อยากบอกเฟย์ว่า ก็ยินดีด้วย ถ้ามีปัญหาให้บอกแม่ไม่ไม่ใช่แม่นี้นะคะแม่แม่งำทิพย์นะคะ
มีคนที่มาแทนลุงหนวด
ตอนนี้
เล็งใครไว้คะ
เลงไปทางป้อง ณวัฒน์
เออ
ดิฉันยินดีเอ่อเป็นตัวสับขาหลอกนักข่าวให้คุณนะคะ อยู่ ก็เราก็มีมุทิตาจิตกับเขาก็ยินดีกับเขาจะเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่ายายจะไปยินดียายจะไปยินดีกับทุกคนนะจริงๆ
อะไรนะ
เวลาใครก็เปิดยายจะไปยินดีก่อนเลย
ก็จะไปยินดีก่อนเช่นคู่ของบอยปกรณ์อ่า
ยังไง
อะไรนะคะ
มีไหมคะ
ก็เราก็จะอ้างอิงไปว่าเราเคยไปเราเจอแม่เขามาก่อน
เราคือเบอร์หนึ่งมาก่อน
ค่ะต้องแทงเรื่องตรงนี้เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะคะ
เออ
รู้สึกยังไงกับอาการคลั่งรักของคุณบอยปกรณ์ขนาด
มึงอยากหยิก อยากหยิกแบบแล้วแบบ เหมือนล่าสุดที่ไปถ่ายตีไทยคุยอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นแขกรับเชิญเขาคุยเรื่องนี้เป็นหลักอะไรเงี้ยคือเวลาสับเวลาถามอ่ะนั่นก็จะมีความอมยิ้มแบบ
ปลื้มปริ่มเนาะ
ใช่เหมือนแบบ เหมือนว่าจะเขินแต่จริงๆก็คืออยากเล่า
เออ
จริงๆ
ไอ้อย่างเราในฐานะสะใภ้เก่าอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
มันจุกอกไหมยาย
ไม่หรอกไม่หรอก แต่ว่า วันที่แบบใครนะทางโพลิพัทแล้วไงที่เขาก็เอารูปไปทำมีมอ่ะ
เออ
แล้วเราก็เราก็เห็นว่ามันตลกดีก็ก็เอามาเอามาลงเลย
เออ มาแชร์เออ
ก็คนเข้าใจว่าเสียเสียใจจริงอ่ะ
อยากบอกเฟย์ว่าอะไรไหมคะ
อยากบอกเฟย์ว่า พูดแล้วนะ ก็ยินดีด้วย
กัดฟันยายกัดฟันทำไมยายกัดฟัน
แล้วตาเหลือกเลยอ่ะ
ยายกัดฟันนะ
ไม่ยินดีด้วยอย่างจริงๆเฟย์ฟังก็ก็รู้จักมาตั้งนานแล้วก็รู้จักแบบมาเป็นเวลาหลายนานแล้วค่ะนั่นก็จะเจอ คุณคุณฟางกับคุณว่านบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเจอเฟย์ก็จริงๆก็ก็เป็นน้องที่เป็นเด็กน่ารัก แล้วเราเฟย์ฟางแก้วเขา reunion ดิฉันยังไปดูไปนั่งดูอยู่เลยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ยินดีเพราะว่าก็ก็เป็นคนน่ารักกันทั้งคู่อ่ะ
จะฝากฝากฝั่งคุณประกรณ์ไว้กับเฟย์ยังไงดี
เฟย์ก็คือว่า
พี่แบบครับคำคำคำยินดีเวอร์ชันพี่ป๋อมแป๋มมันลอยขึ้นมาเลย
จริงๆไม่อยากลองเลยอ่ะ ก็ก็ก็น่ารักน่ารักอย่างนี้ต่อไปถ้ามีปัญหาให้บอกแม่
เออจัดการให้
ไม่ไม่ใช่แม่นี้นะคะแม่แม่งำทิพย์นะคะ
ขอคิวมาออกท้องกระเทยยังคะคู่นี้
ขอมาแล้วเอ้ยขอยังปะ
แต่เขาไม่มาหรอ
เออเดี๋ยวขอดีกว่า
ได้คอนเทนต์เฉยเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่มาสัมภาษณ์นะ
เออให้คนอื่นมาทำพิธีกรแทน
เออ <laughs> ใช่
คือวันนั้นเราไม่เราไม่ว่างเศร้าอยู่
เหมือนหนุ่มกรรชัยเหมือนหนุ่มกรรชัยเนี่ยรายการตีในครัว
วันเออเออ
เอออะไรนะ
วันนั้นเรายังเศร้าอยู่ก็เลยมาไม่ได้
ถูกต้องอ้างท้องเสีย
เออไม่ยายจริงๆตอนแรกอย่างเราสนิทกับพี่บอยมากเงี้ยเราแซวอะไรกับเขาตลอดแล้วพอตอนช่วงที่เขาจะมีความรักกับเฟย์เขามาปรึกษาเราไหมฮะ
ค่ะ เขาไม่ปรึกษา
อืม
ดิฉันก็รู้พร้อมๆกับทุกๆคนนะฮะ
หรอ
เขาไม่บอกเลยเหรอเขาใจร้ายจัง
คือก่อนหน้านั้นไม่ได้มีแบบว่าเอออะไรมาเลย
ไม่มีไม่มีคือจริงจริงๆเนี่ยสมมติถ้าเจอกับคุณหนวดเขาว่ามันก็ส่วนมากก็คุยเรื่องจะเจอเพราะงานเราไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเล่นน่ะแบบ
เออเออ
เราก็หา target อื่นสิคะคุณ
เรามีใหม่ยังตอนนี้มีคนที่มาแทนลุงหนวดยัง
ตอนนี้ เลงไปทางป้อง ณวัฒน์
อ่า
ใช่ค่ะ
สูงวัยสูงวัย
อะไรคะ ดิฉันยินดีเอ่อเป็นตัวสับขาหลอกนักข่าวให้คุณนะคะ
<laughs> ก็คือเป็น target เราจะเป็นรุ่นใหญ่เนาะ
ใช่
ยายแล้วยายไม่เหงาเหรอ
อ๋อ
ไม่เหงาว่าไม่ไม่เหงาอะค่ะก็ ค่ะไม่เหงาค่ะ เจอคือพอมันแก่แล้วมัน พอมันแก่ตัวค่ะ เอาพูดก็พูดเลยนะแบบ
เออ
พอเราแก่ตัวแล้วระบบระระระบบร่างกายเราไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราเวลาเรานอนเราต้องนอนคนเดียวอ่ะพอมันมีอะไรมาพลิกพลิกอยู่ข้างๆอ่ะ
อ๋อ เออ เออ
เราจะสะดุ้งตื่นแล้วก็แล้วกลับไปหลับใหม่ไม่ได้เลยนะข้อหนึ่งแต่ข้อสองคือแบบพอเราแก่อะแล้วนี่รู้เลยว่าพออายุมันสี่สิบกว่าแล้วเหมือนเลือดลมเรามันไม่ค่อยด
อ๋อ อืมอืมอืม เอีอ
แล้วเราจะ มาชอบตดบนเตียง แล้วนี่รู้สึกว่าแบบ
ตัวเห็น
หรือหรือไม่ได้เดี๋ยวตดเดี๋ยวเลอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเราอยากที่จะ
เออ
ตัวเขาเห็นมุมนี้ของเรา
สบายเนื้อสบายตัวในการแบบ
เออ
ปูดปาดแพร่ของเราอ่ะซึ่งโดยเฉพาะเวลานอน
ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้ผู้ชายเห็นมุมนี้หรอแม่
ใช่แล้วแบบเออ ใช่
เสน่ห์ก็ได้นะพี่
ไม่อยากให้ผู้ชายมาดูแลเหรอครับ
คิดว่ามันเป็นเสน่ห์เหรอคะ
เป็นตัวตนของเราไง
ขอหนึ่งชื่อที่คิดแบบนั้นได้ไหมคะ <laughs> ไม่น่าจะมีเออก็เลยมาอยู่กับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้ดีกว่า
เออ นอนคนเดียว
แล้วกับแล้วกับเพื่อนกับฝูงอยู่กับเราบ้างไหม
ไม่ค่อย
ช่วงนี้
<laughs> ก็ อยู่อยู่ก็จริงๆเพื่อนที่ก็ กลุ่มที่เจอบ่อยๆก็เจอบ่อยๆก็เหลืออยู่เท่านี้คัดกรองเหลืออยู่เท่า
เออ
แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีคนที่รับตรงนี้ของเราได้อย่างเงี้ย
นี้แล้ว ในเรื่องของการตดบนเตียงนี่แหละฮะ
<laughs>
อ่า
เออเราเราพร้อมจะเปิดไหมอ่ะเออมันเรื่องธรรมชาติเธอ
อ่ะไม่เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติยาย
คือเขาอยากมาดูแลยาย
ผู้ใหญ่ จริงเพื่อแบบ
ก็ต้องถามว่ามาดูแลในฐานะคนรักในฐานะผู้สูงอายุ
อืม อ่า
แบบมารอพลิกตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พลิกตัวเรานู่นนี่นั่นเออ
เออก็นั่นแหละเราเราเองแบบก็รู้ว่าเขาถ้าเขารับได้เขาก็รับได้แต่เราเองแบบเราจะตะขิดตะขวงใจ
เออ
นึกออกไหมบางทีแบบบอมไปอย่างเงี้ยแบบเหมือนเอามืออังอะว่าลม
มีเนื้อหรือเปล่า
ลมเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยากแบบเรา
มาเป็นลมหรือมาเป็นเนื้อ
เราอยาก เราอยากนอน
เออเออ
อิ่มอิ่มอ่ะมันคนแก่
สบายสบายอ่ะ
เออ
อ่ะเข้าใจไหม
ไม่อยากระแวงอะไรเนาะ
ไม่อยากระแวง
กลด้วยไหมกลกลด้วยไหมมีกลด้วยไหม
รวมถึงระแวง กลหนักมากจริงไม่อยากระแวงทั้งเรื่องนี้แล้วแบบเรื่องว่าเช้ามาเรานอนบนเอ๊ะกลางคืนเรานอนบนเตียง
อ่า
เช้ามาเราจะไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยักษ์ศพเหรอ
ใช่ขาขาเราจะอยู่อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นสรุปไม่มีความรักแล้วใครจะมาจีบไม่เอาแล้วเนาะ
อืมเออ เฮ้ยเอา
เฮ้ย
คือไปถึงว่าถ้าเกิดมันตอนเนี้ยมันไม่มีมันก็ไม่ได้เดือดร้อนมันก็มันก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย
อ่า
เหงาจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปกติเชื่อ
ก็ปล่อย
เหมาะแบบ
มั่นในความรักไหมพี่ป๋อมแป๋มสักวันหนึ่งเราต้องเจออะไรอย่าง
ปล่อยไป
อ๋อไม่เชื่อค่ะ
อ่าทำไมอ่ะทำไม
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ได้คิดว่า มัน คน เราทุกคนมันมีญาติอะมีคุณยายเราที่แบบ
เออ
ที่เถือที่อายุแปดสิบแต่ยังเป็นนางสาวอยู่อ่ะ
อ่า
อ่า
มันมีอยู่แล้วมัน เราเห็นตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ
เราจะคงคำว่านางสาวของเราไปเรื่อย
เออ
เคยไปดูดวงไหมยายเคยไปดูดวงไหม
นายสาวนายหญิงอะไรนะเธอเขาบอกว่าไม่ต้องหวังเลย
อืม
จริง
ไม่ดูเศร้าเลยอ่ะ
อะไรนะ
ดูเศร้าเลยอ่ะไม่ต้องหวัง
เออเขาบอกว่า
ๆไม่อันเราหรือเขา
ยัง
เราหรือเขา
เราหรือยายที่เศร้า
ต้องใช้เงินไหม
คือแบบว่าหมอดูไม่ให้
แล้วคนนี้แม่นด้วยดูให้ดูให้เพื่อนหนึ่งคนก็คือ
ใคร
อ่า
อะไรนะ
อักษรย่อได้ไหมคะเพื่อนคนนี้
เฮ้ยแบบก็ที่เพิ่งได้แหวนไป
อ๋อ
อ่า
อพอ
บุคคลหน้าคลายไออภิสดา
<laughs>
วันวันที่ดูวันวันที่ดู
เออ
วันที่ดูหมอเนี่ยดูด้วยกันเลยแล้วเขาเขาก็ทักคุณไอซ์เรื่องเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม เออ
แล้วเขาก็เสร็จแล้วก็มาทางเราแล้วก็บอกของพี่ป๋อมแป๋มเออ
อ๋อ
ไม่เห็นเลยอะยัง
เออ
ไม่ให้ความหวังเลย
แสดงว่าเรื่องของอพสดนี่คือเราก็รู้ล่วงหน้าแล้วเพราะหมอดูเขาทายถูกไหมฮะคุณยาย
เออยังไม่เห็นเลย
ยายหลุดมาแล้วยายเล่าเลย
แต่
ใช่
ไม่ไม่ก็รู้ตอนนั้นแหละก็รู้ตอนตอนที่ไปดูหมอซึ่งซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่รู้ว่าจริงว่าจริงไม่จริง
เออเออ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ confirm แล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนเรา
ก็เพื่อนเขาก็เพื่อนเขาก็
เออ
happy แล้ว
ตกใจไหมหรือว่าหรือว่าก็อ๋อรู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว
ก็รู้คือแต่ว่าก็รู้รู้ผ่านรู้ผ่านผ่านว่าเอาล่ะเออกำลัง
จะต้องมีแบบนี้อะไรอย่าง
เอออะไรอย่างนี้
เรา
เออ
หดหู่ไหมคนรอบตัวเริ่มจะไปหมดแล้วแล้วคนรอบตัวเริ่มมีแต่งงานมีความรักหมดแล้ว
อยากอยากฟัง moment ตอนที่เขาโดนสวมไหมแล้วก็โทรมาบอกเราเขาเมื่อกี้กับเราไหม
เออ
เออ
ว่าหมอดู
โอ๊ยแม่นจังเลยเอออย่างเงี้ย
ไม่นั่งดูอยู่ด้วยกันเลย
เออ
ไม่ไม่ตอนที่โดนโดนสวมจริงๆอะค่ะ
หลังจากอันนั้นแล้วไง
อ๋อ มี
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนมาเจอแล้วก็อัปเดตอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วแบบ
อ่าอ่า
timing มันใช่พอดีอะไรเงี้ย
แสดงว่าก่อนอันนี้คือยายก็รู้มานานแล้วแต่ว่าก็คือเพื่อนพี่ไอซ์บอกไหมว่าเอออย่าเพิ่งบอกใครหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ปิดนะแต่แต่ที่ผมเหมือนรู้สึกว่าเขาแค่แบบรอให้ชัวร์เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนกับก็ก็คือเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเอาจริงๆนอกแบบไอไอก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังแบบ
อ่า ละเอียด
ทั้งหมด
เออไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอเออเขาก็บอกเออเนี่ยที่หมอดูเขาก็ฉันว่ามันก็มาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดเพราะว่าเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ไป
อ่า
ศึกษากันอืมอ๋อค่ะ
เดินเดินหน้าหน่อยยาย
เออเออ
ขอโทษค่ะ
เขิน
ยายยาย
คุยแล้วเหรอ
เขินจะถอยจะทะลุกันเลย
มีมี ยายมีโอกาสได้เจอกับฝ่ายชายหรือยังฮะ
ยัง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 
อ๋อเขาจะมีนัดไหมนัดรวมแก๊งกันเพื่อเจอกัน
ถ้าเจออาจจะไม่เอาผู้ชายมา
เออเออ
เพราะ topic ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการเมาผู้ชาย <laughs> เป็นต้นเนี่ยก็แต่ยินดีกับเพื่อนเดี๋ยวว่าก็ก็
อ่ะก็ยินดีกับเพื่อนเนาะ